ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยเนาะกับวิดีโอ training ของเพจ พี ที Draft นะครับ กับอาจารย์แทนนะครับเอ่อนะครับ คลิปนี้นะ หลังจากที่เมื่อวานนะ ผมปล่อยตัว Fast Speed ไปนะครับ เกี่ยวกับเป็นวิธีการนะครับ เอาตัวค่าวงรอบนะครับ ที่เป็นค่าแบบ Bearing นะ ก็คือจะมีเป็น เอ็น อี อะไรพวกนี้นะ จะเป็น N เท่าไหร่ คือไม่ไม่ใช่ เอ็น อี ค่าพิกัดนะนี่ครับ จะเป็น Bearing แบบนี้นะครับ ก็คือ N สี่สิบห้า องศา ยี่สิบ ยี่สิบ ลิปดา E อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือในในวงรอบเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะ ก็คือเขาจะใช้ค่า ค่าง่ามมุมนะครับ อีกตัวนึงจะเป็นค่า azimuth นะครับ อีกตัวนึงก็จะเป็น Bearing นะครับ วันนี้เอา Bearing ก่อนนะครับ Bearing เนื่องจากว่ามันง่ายนะครับ มันไม่ต้องแปลงค่าอะไรมากมายนะครับ ก็จะน่าน่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นได้ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมไปดาวน์โหลดมาจากจากอินเทอร์เน็ตนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อสอบของงาน survey นะ เป็นการตรวจสอบว่ามุมเนี้ยนะครับ มันวงรอบนี้มัน error ไหมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมอ่ะนะครับ ต่อกันนะครับ ขออภัยด้วยเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนนะครับ สอบสอบถามปัญหาเนาะนะครับ เอาละครับ ทีนี้นะครับไอตัวเนี้ยที่เรากำลังพูดถึงก็คือเป็นค่า Bearing นะครับ จะเป็นอีกอีกสูตรหนึ่งของงานสำรวจนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ค่ามุม Bearing ในการทำรังวัดหรือว่าทำวงรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าใครที่มีข้อมูลที่เป็นวงรอบปิดที่ที่มันไม่ error นะ มันก็จะบรรจบกันนะครับ แต่ในในเคสนี้เนี่ยผมได้ตัวได้ข้อมูลมานะ พอดีผมไปไปโหลดในในเน็ตมานะครับ มันเป็นข้อมูลที่หมุดมันไม่บรรจบกันนะครับ ก็คือซึ่งมันเป็นคำถามของของวิชา survey แหละว่า อันเนี้ยมัน error หรือไม่แก้ไขอย่างไรอะไรอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ point หลักนะครับ point สำคัญก็คือวิธีการการเอาค่าตัวนี้นะครับ มา plot เป็นมุมแบบนี้นะครับ การ plot เป็นมุมแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะเราต้องต้องรู้ก่อนนะครับว่ามุมนะครับ N E นะครับ S W เนี่ยมันคือตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Scrapbook ของผมขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือนะครับตัว เอ็น อี ของเรานะครับ นี่ครับ N ไปทางนี้เลยนะครับ ที่เราที่เราใส่ก็คือเหมือนกับ N จะขึ้นบนนะครับ เราจะล็อกไว้ว่า N ขึ้นบนเวลาเราเขียนมันจะได้ง่ายๆนะครับนี่ครับ แล้วก็ขวาจะเป็นตะวันออกนะครับ ลงมาก็จะเป็นใต้นะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือของเราจะเป็นตะวันตกนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ยังไม่อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มงานใหม่กันเลยนะครับ ผม new ก่อนนะนะครับ แล้วก็ผมก็เลือกกระดาษนะครับ เลือก template ผมจะเอาเป็น เอ สาม นะนะครับ เพราะว่าผมมี Scrapbook ตัว เอ สาม ไว้นะ ใครถนัด A อะไรก็เลือกเอานะครับ ก่อนอื่นผมจะก็จะ import เข้ามาก่อนนะครับ ในในกรณีนี้ผมก็จะ copy มานะครับ ถ้าใครโหลดมาก็ import เข้ามานะครับอ่ะผม import เสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นนะ เราก็ต้องมาสุ่มดูก่อนนะครับว่า เราต้องมาสุ่มเอ่อสเกลนะครับว่า มันกระดาษเรามันใส่ได้เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอย่างตัวนี้เนี่ยยาวสุดหกร้อยห้า หกร้อยห้าเมตรใช่ไหมครับ ผมก็จะลองวาดสเกลดูก่อนนะครับ มาที่คำสั่งตัวนี้ครับ scale drawing นะครับ ผมก็จะมาใส่สเกลที่ลองหนึ่งต่อสามพันก่อนนะครับ แล้วก็ปรับหน่วยนะครับ ให้ให้เป็นเมตรเหมือนกันนะครับ อ่ะเมตรปั๊บนะครับ ลากดูครับหกร้อยห้านะครับ enter อ่ะ น่าจะ น่าจะได้นะครับ น่าจะได้เนาะ น่าจะได้ โอเคนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ วิธีการนะครับที่จะทำมุมแบบนี้นะ เรา เราจะไม่ใช้วิธีการอ่ะลากเข้ามาแบบนี้ อย่างเช่น อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ลากต่อออกมา อ่ะ สี่หนึ่งศูนย์ อะไรแบบนี้ ไม่ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเส้นมันจะจอยกัน สุดท้ายปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาใช้คำสั่ง split แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ เสียเวลานะครับ ให้เรานะครับเข้ามาในสเกลตัวนี้ ก็เหมือน ก็เหมือนเข้ามาในกลุ่มนะครับ แล้วก็ลากเลยครับว่าเส้นไหนไปเส้นไหน ผมจะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะ ก็คือความยาวนะ ผมเซตความยาวก่อนเลยนะครับ ที่ สี่หนึ่งศูนย์ enter นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลองตรวจสอบครับว่ามันได้ไหม สี่เมตรสิบนะครับ อ่า นะครับ สี่เมตรสิบ อ่า สี่ร้อยสิบ เมตรนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็เป็น หกศูนย์ห้า นะครับ ก็เข้ามาเหมือนกันในสเกลนะครับ หกศูนย์ห้า enter นะครับ ก็คือเราต้องตั้งค่าหน่วยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไป หกร้อย มีแล้ว แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ก็มานะครับ นะผมสร้างไกลๆก็ได้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาในในสเกลแบบนี้แล้วนะครับ เราจะสร้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ สองแปดศูนย์ enter อ่ะเอาใหม่นะครับเอาใหม่ เมื่อกี้ใช้คำสั่งผิด อ่ะสองแปดศูนย์ enter ปุ๊บอ่ะจากนั้นเราก็ได้แล้วนะครับเราก็จะมีเส้นนะครับความยาวที่สี่เมตรสิบนะครับหก เมตรห้าเซนหก อ่ะสี่ร้อยสิบนะครับหกร้อยห้า หกร้อยแล้วก็สองร้อยแปดสิบนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นค่าจากงาน survey นะครับซึ่งใน AutoCAD เขาก็ plot ได้นะครับทีนี้ layout เราก็ plot ได้เช่นกันนะครับเอาละ นะครับจากนั้นนะครับวิธีการนะครับที่จะหมุนมุมอย่างนี้นะครับก็กันลืมนะผมก็จะเอา เอามุมขึ้นมานะครับแต่ว่า คือผมจำได้แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาดูที่ เส้นนี้ก่อนที่ความยาวสี่ร้อยสิบนะครับก็คือจะเป็นเส้นนี้นะครับผมก็จะลากมาประมาณนี้นะครับสี่เมตรสิบนะครับ N นะครับไปทาง N สี่สิบห้าองศานะครับ ยี่สิบลิบดา E นะครับก็คือ ความถ้า N N มาทางนี้ถูกไหมครับกับ E มาทางนี้ก็ความหมายคือน่าจะมา มุมประมาณนี้อ่าใช่ไหมครับโอเคจากนั้นนะครับ แต่ว่า ในตัว layout เราจะกรอกเป็นองศาลิบดาฟิลิปดาไม่ได้นะครับเราจะกรอกได้เป็นทศนิยมนะครับซึ่งก็ต้องมีการแปลงนิดหน่อยแต่ไม่ยากนะครับออกคำสั่งนะครับตัว เครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ enter ปุ๊บนะครับ อ่าผมก็จะ กดให้มันอยู่ข้างบนนะครับหรือ alternate บวกลูกศรขึ้นนะครับมันก็จะมาอยู่มุมขวาแบบนี้นะครับ เนาะนะครับจากนั้นนะครับ ตัวเลขสี่สิบห้าตัวนี้นะครับให้เอาไว้นะ สี่สิบห้านี่คืออยู่ข้างหน้านะครับเวลาเราจะพิมพ์แล้วก็คือสี่สิบห้าจุด อะไรประมาณนี้เนาะส่วนที่ที่ต้องเอามาหารก็คือเลขเลขหลังก็คือเลขลิบดาตัวนี้นะครับ ก็คือยี่สิบนะครับหารนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ตัวนี้ อ่านะครับ เอามาหารนะครับ หารหกสิบนะครับ enter ก็เท่ากับ ศูนย์จุด สาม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  ใช่ไหมครับโอเคจากนั้นนะครับวิธีการทำมุมนะครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามุมมันหันไปทางไหนในเมื่อมันหันมาทางทางนี้นะครับเราก็ต้องมาเซตตัวนี้ครับให้มันมาอยู่อย่างนี้ นะครับจากนั้นก็ออกคำสั่ง โรเตทมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะสังเกตนะครับ ตัวเนี้ย ผม control ก่อนนะครับ ให้สังเกตมุมด้านล่างขวานะครับเวลาเราหมุนทางขวาเนี่ยมันจะมันจะติดลบนะครับ อ่ะเราก็ใส่ติดลบไปตามเขานะครับวิธีการก็นะครับลบสี่สิบห้านะครับแล้วก็ใส่จุดเลยนะครับ อ่าใส่จุดแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ สาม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 นะครับ เอาใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมุนมานะครับ พิมพ์ลบ สี่สิบห้าจุดสามสามสาม enter นะครับ คือไอ้ หน้าจุดไม่เอานะครับ หน้าจุดไม่เอา เราเอาเป็นเฉพาะด้านหลัง เราก็จะได้มุมตัวนี้มาแล้วนะครับ เราก็จัดวางนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเส้นนี้ก็คือ A ไป B นะครับ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ A นะครับ แล้วก็ B นี้นะครับ นี่ นะครับ A ไป B นะครับ วางไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมนะครับ ต่อไปนะ ก็จะเป็นมุม B ไป C นะครับ อ่ะ S ก็คือด้านล่างแล้วนะครับ อ่ะ S ก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว E นะครับ ก็น่าจะมามุมมุมนี้นะน่า น่าอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ความยาว หกร้อยห้า เมตรนะครับ เส้น หกร้อยห้า เมตร อยู่ตรงไหนครับ เราก็มาดูก่อนว่าเราสร้างไว้ตรงไหน อ่ะ เส้นนี้นี่เองนะ หกร้อยห้า เมตรนะครับ ก็เราก็ลากมาครับ อ่ะ ลากมาเรารู้แล้วนะครับ ว่าเราจะเอาตัว มันจะต้องพุ่งลงใช่ไหมครับ เราก็ต้องย้ายตรงนี้มานะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ ไอตัวเนี้ยผมก็ต้องมา เล่นแร่แปรธาตุก่อนเนาะนะครับ เอา สิบ นะครับ ด้านหลังจุดนะ ก็คือ สิบ นะครับ หาร หกสิบ นะครับ ปุ๊บ หนึ่งจุดหกหก นะครับ ไอ ศูนย์จุดตรงนี้ไม่เอานะ เอา เอาด้านหลังจุดนะครับ โอเคนะครับ เราก็มากรอก ตัวเลขนะครับ อ่ะ ผมก็ย้าย จุดหมุนตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมจะหมุนมาทางนี้ สังเกตนะครับ ถ้าตัวเลขมันไม่ติดลบเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็คือ หกสิบห้าจุด หนึ่งหกหก enter อ่ะ ก็จะมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ย้ายครับ แล้วก็ snap ตรงนี้ ปุ๊บ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย ย้ายอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า C ปุ๊บ อ่า นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้คร่าวๆแล้วนะครับ อ่า ก็ มุฟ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  ประมาณนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัว C ไป D นะครับ เส้นหกร้อยนะครับ อ่ะ เราก็ลบก่อนเลยนะครับ เอา สิบห้า นะครับ หารนะครับ หกสิบ enter นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อ่ะ มุมนะครับ N W ก็คือ เอียงไปทางด้านซ้าย เอียงไปทางอย่างนี้นะครับ โอเค นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลากเข้ามา ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยหมุน จุดหมุนอยู่นี้นะครับ ผมก็หมุนเลย หมุนไปทางนี้ใช่ไหมครับ ตัวเลขไม่ติดลบ เราก็ไม่ต้องใส่ลบนะครับ พิมพ์เลยครับ แปดสิบ จุดสองห้า นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ก็มาแปะตรงนี้ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ง่ายดายนะครับ นี่จะเป็น D ใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับ D ปุ๊บ เดี๋ยวย้ายนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น S นะครับ S ห้าห้า W นะครับ ก็คือจะอยู่มุมนี้นะครับ ก็คือมุมมุมเอียงลงไปอย่างนี้นะครับ อ่า ก็คือมุมนี้นะครับ นี่ S W นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะตัวนี้ ย้ายมาอย่างนี้นะครับ นี่อย่าลืมครับ อ่า สามสิบ หาร หกสิบ นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมก็หมุนมาทางนี้ ถ้ามันติดลบเราก็ใส่ลบไปด้วยนะครับ ก็คือลบนะครับ ตัวหน้า ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็จุดห้านะครับ enter อ่า นะครับ แต่เมื่อกี้ผมลืมใส่ลบ อ่า ใช่จริงๆด้วยครับ ลบ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ enter อ่า นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แต่ว่านะครับ ผมดูก่อนว่าตัวนี้มันใช่ระยะ อ่า ตัวนี้มันสี่เมตรสิบนะครับ มันจะลากมาผิดเส้นนะครับ มันจะลากผิดเส้น โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ลากใหม่ อ่า ตัวนี้เป็น สองร้อยแปดสิบ สองแปดศูนย์ enter นะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ แล้วก็มา อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลาก ลบห้าห้าจุดห้า enter นะครับ ปึ๊บ แปะ สองร้อยแปดสิบ นะครับ นี่เราก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า นั่นไงครับ นั่นไง ปัญหาเกิดนะครับ ปัญหาคือ ผมทำ ผมเอาเส้นแรกมาผิดนะ นะครับ ก็แก้ไขได้นะครับ เอาใหม่นะครับ ก็เข้ามาในสเกลตัวนี้ ผมก็ลากใหม่นะครับ เส้นแรกมันจะเป็นสี่เมตรสิบนะครับ อ่ะ สี่เมตรสิบนะครับ ทีนี้ ทบทวนเลยแล้วกันเนาะ ตัวเลขนี้มันก็คือ สี่สิบห้า นะครับ เราเอา ยี่สิบ มานะครับ ก็คือ ยี่สิบ หาร หกสิบ enter นะครับ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ด้านหน้าเนี่ยไม่เอานะ เอาหลังจุดนะครับ โอเค ต่อไปมันเป็น n ไปทาง e เนาะ จะ ย้ายมาอย่างนี้ครับ แล้วก็บิด ติดลบก็ลบกับเขานะครับ สี่สิบห้าจุดสามสามสาม enter โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็น่าจะ นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ละนะครับ ใส่ระยะผิด ตัวแรกนะครับ ต่อไปครับ มันก็ วาดใหม่ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ สองแปดศูนย์ enter โอเคนะครับ ทีนี้มันผมจำได้ว่ามันคือ ศูนย์จุดห้า เนาะ นี้นะครับ ลบ ห้าห้าจุดห้า enter นะครับ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ถ้านะครับ ค่ามุมมันถูกต้องนะครับ มันก็จะมาบรรจบกันเลยนะครับ แต่เผอิญตัวเนี้ยนะครับ ค่ามุมมันไม่ถูกนะครับ มันก็จะแปรผันไปตาม ค่าที่เราใส่ไว้นะครับ นี่คือจะเป็น วิธีการนะครับ เอาตัว bearing เข้ามานะครับ ส่วนตัวอื่น เราก็ไปตกแต่งกันเอาเนาะ ใส่ตัว เอ่อ title box ใส่ภาพ เวกเตอร์ ใส่อะไรพวกนี้นะครับ ใส่ scrapbook เพิ่ม อะไรอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะเอาตัวเนี้ยมานะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ ชี้ว่ามัน error นะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมอาจจะเอาเซตนี้นะครับ คลิกขวา make group ปุ๊บ จัดเข้ากลางเลย กลางกระดาษ อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเอาตัว title box เข้ามา ปั๊บปั๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะ ได้แล้วนะครับ นี่ผมก็เข้ามาแก้ อ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ นะครับ นี่ก็จะได้ละนะครับ แล้วก็ใส่ตัว อ่า dimension ที่เป็นมุมไปนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ลองเอาไป ทำกันดูนะครับ ใครมีที่ใครมีข้อมูลนะครับที่เป็น bearing แบบนี้นะ ลองเอามา plot ดูนะครับเป็นการตรวจสอบนะครับว่ามุมมันบรรจบไหม จริงๆมันก็ควรจะบรรจบนะครับ แต่ว่าใน ในข้อมูลที่ผมได้มา มันเป็นข้อมูลที่เขาจงใจให้ให้มันไม่บรรจบเนาะ ก็เป็นเป็นข้อสอบของงานสำรวจนะครับ มันก็เลย ไม่บรรจบมานะ ถ้าปกติแล้วมันก็มันก็จะบรรจบ เป็นวงรอบปิดนะครับ เนาะนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะได้ทำเพจ ให้ดูนะครับทำคลิปใหม่ๆให้ดูทุกวันนะครับ อยากได้คอนเทนต์เรื่องไหนนะครับ อยากให้สอนหัวข้อไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันนะครับทำได้จะรีบทำให้เลยนะครับ สวัสดีครับ